ซ้อมช่างซ้อมช่าง
เอาอะกูลงไปกดเลยปะ
ฮะ
ลงไปกดแม่งเลยปะ
มึงโบกให้มันสองคนจอดนะ เดี๋ยวกูลงไปกด
อ่า กดแม่งให้ยับ
กดสิวแม่ง เชี่ยเมื่อกี้เห็นเต็มหน้าเลยหัวดำก็มีหัวช้างก็ด้วย
เออเหี้ยไม่ทาครีมไอ้สัส
ถ้าเราเสียงดังมันได้ยินได้เดี๋ยวกูจะอยู่เงียบๆ
ตอนนี้นะครับเราก็กำลังรอ
เงียบๆดิไอ้เหี้ย
มึงเป็นไร เฮ้ย
เย็นมากวะ ใช่เหรอไหวปะ แต่พอได้อยู่ปะผมได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้
เปิดแช่ใส่ตีนอ่ะให้ปรับให้ปรับ ให้ร่างกายมันปรับก่อน
Three, two, one, go!
ใช่เหรอ
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย เข้ามาคุย
ออกไป
ไม่ได้ยินมันติดประตูมั้งไอ้เหี้ยมันติดประตูไม่ได้ยิน
เย็นมากปะ
ออกไป
ไม่ไหว
เหี้ยเอ้ย
เย็นเหรอเออเย็นเย็นเย็น
เย็นนะ
ไม่รู้ไงเรา
ออกไป เข้าตาโอ้ยแสบแสบโอ้ยพวกมึงก็แสบไอ้เหี้ยยาสระผมก็
ฮะ
ก็ไม่เอามือลูบอ่ะ
แสบ
เออรู้ดิ
ออกไปโอ้โห ไม่น่าละถามจังเลย แสบแสบ
อ๋อยาสระผม
พวกมึงไอ้สัส
สวัสดีครับ Good morning ครับนี่ตอนเช้านะครับตอนนี้ประมาณหกโมงกว่านะครับ เนี่ยให้ดูบรรยากาศที่แพที่พักของเรานะครับ นี่ เช้าริมแม่น้ำบางปะกงนะครับก็บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวก็ผมออกไปหาวิ่งนะครับ ยังไม่รู้เลยจะไปไหน เพราะมันวิ่งในน้ำไม่ได้แฮ่ นี่เจอแล้วนะครับสนามกอล์ฟครับในชีวิตยังไม่เคยตีกอล์ฟเลยนะฮะแต่สนใจมากๆเดี๋ยวจะจัดสักทริปนะเป็นทริปตีกอล์ฟ พาไอ้ไต่ไอ้กล้องไปตีกอล์ฟ นี่วิ่งวิ่งมาครับมาเจอที่วิ่งริมน้ำครับ เฟี้ยว ได้ที่วิ่งดีอีกแล้วแค่มาต่างจังหวัดฮะตื่นเช้ามาวิ่งดีทุกอย่างฮะอากาศดี ฮะชมวิวที่วิ่งดีฮะแล้วก็สุขภาพดีนะครับ พอเริ่มวิ่งนี่สุขภาพแข็งแรงมากนะครับ นี่ก็เป็นด้านหลังของแพที่พักเรานะครับผมนี่ มีสองแพนะ บ้านแบบเป็นหลังก็มีนะครับ ไปไหน ไปไหน ฮะ อย่ามายุ่งเหรอ เฮ้ยฮิปฮอปเนี่ย เยี่ยว เลยแย่งแย่งไอ้ไต่นอน นอนนะนอนนะ นอนเลย ไต่ กูโดนผีอำ กูโดนผีอำ กูขยับตัวไม่ได้
ตอนเช้า
เออโอ้อยากขยับตัว โอ้ย โอ้ยโอ้ย คิดว่าตัวเล็กน่ารักไงโอ้ทับถมเรากำลังจะออกไปหาซื้อกับข้าวนะมาทำกับข้าวกินกันทำกับข้าวคนละหนึ่งอย่างนี่
อืม
สามฝีมือสามเชฟนะฮะ ก็กินกันที่ริมน้ำ
เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่ามีตลาดหรือเปล่า
ถ้าไม่มีตลาดก็คุยกันแล้วว่า ร้านชำเนี่ย
เออร้าน
เอามาเนี่ยตามมีตามเกิด mix and match ปลากระป๋องไข่เค็มไข่ไก่อะไรเงี้ย โอ้มันดูพี่
มาดิ
ดูพี่บึกดิ
มาดิ
โอ้ตัวมันเลื่อมกล้ามแน่นเลย
มาดิไอสัตว์
กล้ามแน่นเลย
กูอยู่บนรถไว้ มึงลองเดินลงไปเลย
ไม่เอาแดดร้อน
คนเขาอยู่ประจำมันจำได้
เนี่ย ลงรถแล้ววิ่งเลยไหมเอาไหมกล้าป่ะ
ใครมึงจะเป็นเสี่ยงทำไมอ่ะ
หาตลาดไม่ได้นะครับ
เซเว่น
ร้านชำก็ไม่ได้เซเว่นแต่ว่าธีมธีมก็คือเอาของในเซเว่นมาทำกับข้าวคนละหนึ่งอย่างไข่เค็มนี่ทำอะไรได้
ยำ
อ่าไข่เยี่ยวมากะเพราวะกะเพราไข่อ่า
กะเพราเยี่ยวม้า แต่จะไปดูก่อนดูผักมีเปล่า
เฮ้ยมีมีเนื้อมีเนื้อตรงนู้นเซเว่นมีเนื้อ
มีเนื้ออยู่แล้วดูผักก่อน
ใช่
ผักพูดเพราะ
เฮ้ยผักอะไรวะผักพืชเพาะ
คะน้าแห่แห่
แฮ่แฮ่ นี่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  ผักผักไม่ว่าง
ผักอะไรวะ
ผักยุ่ง
แห่แห่แห่ผักบุ้ง
แฮ่
ผักหน้าผับ
ผักอะไรวะ
ผักกาดแห่
แฮ่โอ้ยรอตรวจบัตรประชาชน
หอมผักชี
หอม
ผัดผักบุ้ง
ผักบุ้งอะไรใส่อะไร
ปลาป๋อง
ฮะมันจะเข้าเหรอวะ
ลองดูผักบุ้งไฟแดง
ไอ้เหี้ยขี้เกียจรถเยอะเดี๋ยวต้องไปผัดที่ไฟแดงอีกร้อนก็ร้อน
หมายถึงผักบุ้งไฟแรงก็ได้
อ่ะฝั่งนี้มี
หรือนี่ไปล่ะ เวฟคนละกล่อง
โอ้ยเหี้ยเฮ้ยมันไม่เท่โชว์ฝีมือเชฟเดี๋ยว
ติดที่
ทำอาหารริมแพเออหมูไม้ไผ่
เหี้ยเกือบโดนตี
ทำชิ้นหล่นใส่ตีนไปไง
ร้อง เหี้ยเสียงดัง
เล็บแตกอ่ะ
แม่งหล่นเสียงดังโป๊ก
กูกูนึกกูนึกว่าหินหล่น เอากี่อัน
อันเดียวพอแล้ว
อันเดียวอ่ะ
มันเดือด
หนังอะเนี่ย แหนมยโสธร
ใช่
เฮ้ยกูว่าเปลี่ยนใจแดกอันนี้ดีกว่านี่คลุกไป เปลี่ยนใจ จริงๆนี่ทำได้หลายเมนูนะหมายถึงว่าเอาของสดในเซเว่นไปทำเอาไปรังสรรค์เยอะแยะมากมาย
ใช่ เยอะ ทำได้หลายอย่าง
อย่างนี้แบบว่าเดี๋ยวเวลาเราออกทริปเนี่ยก็จะมีเน้นทำกับข้าวแหละเพราะเรามากับเชฟใช่
อ่า
ไอ้ไต่ก็ทำกับข้าวเก่งกูกูก็ทำกับข้าวเก่งนะเว้ย
ไอ้ไต่นี่ กูบอกให้ไอ้ไต่เก่งอะไรรู้ป่ะ
อะไร
เรื่องทอดนี่แม่ง
อ่า
กูยกให้มันแม่งทอดเก่งกว่ากูอีก
อ่า
เวลากูทำกับข้าวเนี่ยถ้ามีอะไรแบบทอดๆเนี่ยกูจะให้ไอ้ไต่ทอดด้วย
เอาแล้ววันนี้ไม่มีอะไรทอดเลย
ไม่มี
เอาไอ้เชี่ยวแล้ว
อย่างอื่นแม่งทำโคตรเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยแล้วพูดเกริ่นตั้งนานว่ามันทอดเก่งเสือกไม่มีของทอด
เออผัดมันก็ผัดได้
เอ้ยเชี่ยยังไงเนี่ยอ่า
ผัดได้
Yeah, I woke up in the middle of the night and I noticed my girl wasn't by my side. Could have sworn I was dreaming for her, I was fiending, so I had to take a little ride. Backtracking on these few years, trying to figure out what I do to make it go back.
ช่าง
เจอวัยรุ่นฟอร์มช่างนะครับ
ช่าง
นี่ ฟอร์มช่างฟอร์มช่าง ไม่แถวนี้มันมีพักโรงเรียนด้วย
ไอ้ น่าจะมีนะเมื่อกี้ลงไปกดแม่งแล้ว
เออไปดิเดี๋ยวกูขับรถหนี
ลงไปแม่งล่อก่อนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวโบกนะ มึงโบกให้มันสองคนจอดนะเดี๋ยวกูลงไปกด
อ่า กดแม่งให้ยับ
กดสิวแม่งเลยเชี่ยเมื่อกี้เห็นเต็มหน้าเลยหัวดำก็มีหัวช้างก็ด้วย
เออไอ้เหี้ยไม่ทาครีมไอ้สัส
ก็หรือเราจะแดกข้าวร้านนี้
เอาปะเนี่ยซื้อกลับไปไว้ไว้ทริปหน้า
เอออย่า อย่าทำแดกเลยเฮีย
เอาไปแช่ไว้
เฮ้ยมันไม่ได้ดิเฮ้ย เพิ่มเมนูกับข้าวใช่ไหม
ใช่
เมนูอะไร
ปลากระพง
อุ้ยถ้าได้งั้นนี่ไอ้ที่ซื้อจากเซเว่นนี่ทิ้งให้หมดเลยนะ
ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว
ในน้ำมีตอป่ะไอ้เหี้ยตกได้แต่ตอไอ้เหี้ยติดตออย่างเดียว
Crashing and I'm so lonely. I'm Mister Lonely. I have nobody for my own. Oh, I'm so lonely. I'm Mister Lonely.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่ มีหลายตัวเว้ย
ทำแบบยกยอไหมล่ะ
เฮ้ยไม่เอาเขินมึงจะมายกยอกูทำไมเหี้ยกูเขินตายเลย
ยกยอไง ยกยอปลา
ให้อาหารปะล่ะทำไอ้ผัดคะน้าปลากระป๋องให้มัน
แล้วก็มาราด
เออ
วาง
แกงจืด ที่มันซื้อมา
ราดลงไปให้ปลา
เออเดี๋ยวมันก็มากินแล้วเราก็ตัก
แล้วเราก็เอาปลามาทำกิน
เฮ้ย
มึงคิดได้ไง
อ๋อคิดดี
ไอ้ควาย
แฮ่ ถ้าเราเสียงดังมันได้ยินนะ
ยิน
ได้เดี๋ยวกูจะอยู่เงียบๆ
ตอนนี้นะครับเราก็กำลังรอรอ
เงียบเงียบสิไอ้เหี้ย มึงเงียบเลยไม่ต้องพูดก็ได้
เฮ้ยติดแล้วเหรอติดแล้วเหรอ
ติดแล้วดิ
เฮ้ย เฮ้ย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 ติดปลาเหรอ
คนตบเนี่ย
แฮ่
มีเมนูสามเมนู
อ่า
อ่าคนละอย่าง
เดี๋ยวให้เลือกเลย มีผัดคะน้าหมู
อ่า
ผัดผักบุ้งปลากระป๋อง แล้วก็ต้มจืด
อืม ต้มจืด
อ่า จะทำอะไร มึงจะได้กินเมนูใครเอาแบบนี้ดีกว่า
ไม่มันมันเป็นเรื่องปกติแล้วได้กินสองอยู่แล้วไงเพราะกับพี่กับของผมไง
อ๋อแล้วอีกเมนูหนึ่ง
แดกไม่ได้
แฮ่
มันก็ไม่ต้องทำให้มันเสีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่าสวัสดีครับ ผมก้องทรงเอนี่เมนูซื้อของจากเซเว่นมานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเท่าที่มีอ่ะที่เซเว่นมีอ่ะซื้ออะไรได้ก็ซื้อมา เราจะมารังสรรค์เมนูกัน
อ๋อ
เพราะตอนนี้เราก็อยู่ในแพที่บางปะกงนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคนละเมนูสามเมนู
อ่า อ่า
อ่าเดี๋ยวมันมีผัดสองผัดแล้วก็ต้มอย่างหนึ่งมึงจะทำต้ม
อืม ถูกต้อง
เดี๋ยวกูทำผัด
อ่า
ไอ้ต่ายทำผัด
แอ
อ่าเดี๋ยวกูผัดผักบุ้ง
อ่า
ปลาป๋อง
แอ
เดี๋ยวไอ้ต่ายมันจะแฮ่
ยังของกู
เดี๋ยวไอ้ต่ายจะผัดคะน้าหมู
อ่า
อ่าให้มันง่ายๆไปก็ผัดบุ้งก็ง่ายเหมือนกันผัดใครผัดมันไม่ต้องมาบอกไม่ต้องสอนกัน
โอเค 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 แล้วเวลาหั่นนี่อย่าอย่าหั่นยาวนะมันเคี้ยวยากหั่นให้แบบพอดีคำเลย
กูจะไม่หั่นด้วย
เฮ้ยเฮีย
มึงไม่ต้องมาบอกกู
อ๋อโอเคโอเคโอเค
กูทำทอดไอ้ผัด
โอเคได้เลยมาเริ่ม
เดี๋ยวนี่ของมึงฝั่งนี้
อ๋อกูอยู่ฝั่งนี้ได้อ่ะเอาไป
อ่าอ่า กูฝั่งนี้
โอเคสลับฝั่งเรียบร้อย
ของมึงอันนี้ของกูอันนู้น
กูอันนี้
อ่านี่ต้มต้องหม้อ
โอเคงั้นเดี๋ยวกูอ่าเดี๋ยวกูยืนต้มมาโอเค
ผัดก็ต้องกระทะ อ่าเดี๋ยวกูผัด
โอ้ย เกะกะขวางทาง
มึงอะเกะกะกูกูจะผัดเนี่ยหม้อกูอันนี้กระทะกู
เออ
เออ
มึงก็ทำของมึงไปสิ
อ่ะกูก็จะทำของกูไง เฮ้ย
อะไรยี่
ผมไม่เกะกะที่หาเลยว่ามึงอะ
โอ้ยแลกกันคนละทีไหมอ่ะกูหม้อตีมึงหนึ่งทีมเดี๋ยวไม่เป็นไร
กระทะหนักนะบอกก่อนหนานะเหล็กนะ
ไม่ โอเคผมหลบให้พี่ก็ได้ครับโอเคเริ่มต้นฮะใส่น้ำ
เออ
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
อ๋อ เออขอโทษขอบคุณที่เตือน
เออ เออ
น้ำมันเยอะไป
อ๋อแต่ไม่เป็นไรพี่กินคนเดียว
เฮ้ยกินด้วยกันสามคนเนี่ยต้อง
ได้ได้ โอ้ไม่กิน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 
ไหมอ่ะ
เอาเห็นแล้วไม่กินอยู่แล้วพี่ทำเลยพี่ถ้าพี่กล้าทำพี่
ต้องกินต้องกิน
อ่ะได้ได้ได้เอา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 
เฮ้ย มึงไม่เคยได้ยินเหรอ่ะ
อ่ะ
กุ้ง
อ่ะ
จะมีกุ้งธรรมดากุ้งบ่อกับกุ้งแม่น้ำ
อ่าฮะอ่า เออ
กุ้งแม่น้ำหรูกว่าแพงกว่า
ใช่
อร่อยกว่า
อ่าฮะ
แกงจืด
แกงจืดแม่น้ำ เออ ใส่ซอสหน่อย
ซอสหอย
อ๋อ
ทำไมต้องมาใส่บนนี้มึงไม่ใส่ในกระทะอ่ะฮะซอสหอย
ไม่ได้อ้าว
มึงก็ทำของมึงไปสิ
เออก็ทำไปดิเอาเดี๋ยวบอกว่าห้ามบอกห้ามสอนกันไงเอา
อย่าอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
เอออย่าห้ามยุ่งกันดิของของใครของของมัน
อ่ะกูใส่น้ำก่อนนี่ตอนนี้เป็นไอ้นี่แล้ว
เออ อ่า
น้ำดื่มสะอาดแล้ว
น้ำดื่มสะอาด
กูใส่น้ำละใส่เรียบร้อย
เออ ดี
อ่ะ
ไอ้เหี้ยใส่ทั้งขวดเฮ้ย
ให้แม่ง ติดละลาย
ถอดเอาน้ำอย่างเดียวไม่เอาขวด
ทำใครทำมันไม่ยุ่งกันมึงบอกเองไม่ใช่เหรอ
เออกูเคยเห็น
ห้ามบอกห้ามยุ่ง คือมึงจะทำปะเนี่ยมึงจุดติดยัง
ยังไม่ติดเนี่ยมึงจุดให้ติดก่อนแล้วค่อยมาเล่นกับกู
เอาจริงๆพี่ต้าแม่งเข้าป่าไม่ได้นะเว้ย อย่านะเว้ย
ทำไม
แบบว่าไอ้เหี้ยถ้าพี่ต้าแม่งหลงป่านี่คือต้องรีบไปช่วยเลยนะเว้ย
ทำไม ทำไมเดี๋ยวไอ้นี่เหรอยุงกัดเหรอ
เหี้ยตายแน่นอนอ่ะทำอะไรไม่เป็นเลยอ่ะก่อไฟไม่เป็นแน่นอนอ่ะ
เฮ้ย โอ้โหไฟไม่แรงเลย
เมนูแกงจืดอ่ะทำง่ายมากนะเว้ยแล้วก็ทำแล้วอร่อยด้วยทำง่ายแล้วก็อร่อยแต่ถ้าแบบว่ามีคนคนนึงแม่งทำไม่อร่อยเนี่ยคือแบบว่าบาปเลยเว้ยเรียกว่าคำว่าคนบาปเลยนะเว้ยคือถ้าพี่พี่คิดดูก่อนพี่คิดว่า เนี่ย เราเราเข้ามาลึกมากแล้วตลาดหรืออะไรเงี้ยอยู่ไกลมากใช่ป่ะ อาหารเนี่ยแทบจะน้อยมากถ้าพี่ทำแดกไม่ได้เนี่ย พี่เหมือนแบบว่าพี่ทำบาปเลยอ่ะ มันกินไม่ได้ไงคือแบบว่าอยู่ที่ไกลอ่ะ เหมือนอยู่แบบว่าที่ไกลๆไม่มีนี่แบบปลาป๋อง
นี่ใส่ปลาป๋องด้วย
อือ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเนี่ย
มันเข้ากันเหรอวะ
ตัดไปเมนูนึงเพราะพี่ต้าไม่กินไงพี่ต้าบอก
เพราะมันก็กูว่าก็เข้ากันดีเว้ย
อ่ะดูไตดูดิดูหน้าตา
อุ้ยกลิ่นหอมนะ
รับรองว่าซิ่งเรียบร้อยพอ
ปิดงานเฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
กูเสร็จแล้ว
ไวจังวะ
รับรองว่าซิ่ง
อันนี้รับรองว่านิ่งอยู่เลย
คือมึงจะทำปะเนี่ย
สวัสดีครับผมผมเชฟชุมพรเชฟอ้วนผมเชฟอ้วน
เงอะเงอะงะงะโอ้ยโอ้ยจะหยิบอะไรก็ทำไม่ถูกเงอะเงอะงะงะโอ้ยตายแล้วเชฟชุมพรโอ้ยจะไปถึงชุมพร
อันนี้อันนี้ทำเมนูอะไร
ผัดคะน้าหมู
ไม่อะไรเนี่ยไปเล่นสงกรานต์เหรอ โอ้โห กูด้วยปะเนี่ย
เออ
ยืนแอคแป๊บเดียว
เออ
โอ้โหดูติดติดยันหัวเลยอะ
เออตรงนั้นทาสีเหลืองอะไอ้เหี้ยเอาฟันไปโดนเหรอ
ไม่ใช่ ใส่นี่
ใส่อะไรครับเชฟ
อ่าเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไร
ใส่เอาผาด
อะไรวะ
รสดี
แฮ่
อย่าใส่เยอะเกินไป
ครับ
มันจะเค็มเกินไปนะแล้วก็มันจะมีแบบ
ครับ
ผงชูรสผงชูรสทำมีผมร่วงใส่สามก้อนกับน้ำเท่านี้ กำลังดี
ครับ โอ้
หรือเปล่าอันนี้ยังไม่ทันละลายน้ำเริ่มน้ำตาลแล้วกูใส่เยอะเกินไปแน่เลย
ดูน้ำดิ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ตัวใหม่คราวหน้า
อ่าแล้วแต่เฮ้ยแต่กลิ่นกลิ่นมาแล้วนะ
อันนี้ห้ามผวนนะเพราะว่านี่เห็ดหูหนูเออ
อ่า เห็ด หนู
แน่งั้นเอาหูหนี
เอาหนู
แน่อย่าผวนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้ฝักข้าวโพดกูหายไปไหนเนี่ยโอ้ไอ้เหี้ยมึงเอาไปคาบเล่นทำไมเอามาดิเอามาคืน
เออ เออเอาไปเอาไปเอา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 ไป เอามันหายไปชิ้นหนึ่งอะ
ฮะ
แครอทเอาแครอทอยู่นี่เองอันนึงโอ้โห
โอ้โห โอ้โหสัตว์เอ้ยโอ้ส้มนี่หนักกว่าเหลืองอีก
เอามา
ปกติต่อให้แบบเชฟระดับห้าดาวระดับไหนนี่จะชิม ชิมแล้วปรุงเพิ่มอันนี้ไม่เก่งจริง
อ่า อ่า
ผมจะไม่ชิมเลย
ครับ
ขึ้นเสิร์ฟกินเลย
โอเค
ชิมแล้วมันไม่เท่
อ่า
เติมน้ำแบบ
แม่แค่กูรับกลิ่นกูก็รู้แล้ว
เดี๋ยวนะ ผักแม่งน้อยไปว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงทำไม มึงทำไม
เพิ่มผัก
ผักอะไร
ผักต่อย
ผักตบ
อุ้ย ต่อยเลยตบเอาไม่อยู่
ก็ไม่เป็นไรก็ใส่ไปดิมึงกินคนเดียวอยู่แล้ว
เออเอา
เฮ้ยเฮ้ย
ดูก็รู้เห็นสองคนทำก้มหน้าก้มตาทำโชว์เหนืออย่างเดียวไม่มีบอกความรู้ให้คุณผู้ชมเพราะว่าไม่ได้รู้จริงไงผมนี่ทำไปบอกความรู้ไปให้ทุกคนจด นะจดจำนำไปใช้
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วก็แบบว่าถ้าคนเทพเนี่ยเขาจะหั่นแบบไม่มอง
อืม
อ่า
อ่าฮะ
ดูนะฮะ
อ่าฮะ เฮ้ยพอดี ดี
มันหล่นไปหมดแล้วเขามีแต่แบบว่าใส่หมูให้มันสุกก่อนแล้วใส่ผักใส่เต้าหู้ที่หลัง
เออ ไอ้สัตว์เขามีแต่ใส่หมูก่อนนะเว้ยจริงๆแล้ว
อันนี้ คือเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยหมูใส่ทีหลังเขาเลย
ตามจริงคือผักใส่ทีหลังเอาเข้าจริงๆนะหมูผักอะใส่ทีหลังคุณจะใส่หมูอะคุณต้องใส่หมูลงไปต้มกับน้ำซุปก่อน หมูสุกได้ที่ใส่ผักใส่ผักจนเปื่อยเสร็จใส่ไอ้เต้าหู้ใส่เต้าหู้เสร็จจบ
ปิดไฟ
ตักขึ้นได้เลยปิดไฟมันมีบางคนไงที่ใส่หมูที่หลังแล้วลงไปก็คาว
อ่ะ อ่ะอ่ะสูตรเขา
หมูไม่สุกหมูอะไรอีกคาวไอสัตว์พูดอย่างดิบดี
อ่ะ
เต้าหู้ไข่มันจะมีความคงความคาวนะครับนั่นนี่นู่นเนี่ยมึงใส่หมูทีหลังเนี่ยขาวกว่าอีก
ไอ้เหี้ยหมูเนี่ยคาวกว่าอีก
เนี่ยมีเขียวเหลือง
นี่ครับ
อ่ะ
แดง
รับรองว่าอ้วน
อ่า
ต้อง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 บอกไอ้นี่ก่อนเราเป็นทริปแบบว่าสบายๆนะครับคุณผู้ชม
อ่า จะตื่นหรือไม่ตื่นแล้วแต่เลย
ใช่เราจะเรียวๆสบายๆเราจะ ไม่มีความซีเรียสเลย
อืม
เราจะปล่อยไหลตามธรรมชาติทุกอย่างใครอยากตื่นเช้าไปวิ่งแบบผมไปใครอยากนอนตื่นสายนอนไปเลยอันนี้จะแบบสบายๆนะครับทุกคนนะ
เมื่อเช้านี้ตอนแรกกูนึกว่ามึงจะขับขับเรือออกไปกูได้ยินเสียง
นี้ ไอ้เหี้ยเสียงคนในไต
เออ
เออเสียงเครื่องเรือ แล้วตัวแม่งเท่าเรือด้วย
เธอแลอยู่ที่ใดจะไปตามหาโอฮะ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 โอวันละไฟลาอยู่เฮาไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหาส่วนฉันจะสวดทุกความสุขที่ผ่านมาโอฮะโอพอฉันลืมลาตาขอให้ไม่เจอไม่พบ ไม่เห็นไม่อะไรเลยทีเดียวเชียว
ระหว่าง
ไม่บูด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 
ระหว่างข้าว
เอาของพี่เอาเขาหน่อยดิ
สมมติสมมติถ้าข้าวถ้าข้าวบูดกับอันนี้กินอะไร
นิดเดียวนิดเดียว
กินข้าวบูด
<laughs> แฮ่ ดูก็รู้ว่ามึงสองคนอยากกินเมนูไหนสุด เนี่ยวางซะใกล้ตัวเลยเนี่ย เนี่ยวางใกล้ตัวมากเลยโอ้ยกลัวกูแย่งเหรอ
ไม่กะว่าวางไปใกล้ตีนจะได้เตะ
เฮ้ยไปไหนไปไหนเฮ้ยโอ้เอามาอยู่ตรงกลางนี่
เดี๋ยวขอชิมนะ
อ่า
โอ้โหดูเต้าหู้
เป็นไงล่ะ
เละ
ดูดิ
เป็นไงล่ะ
นี่ดีนะไอ้ต่ายไปช่วยเขาบี้หมูให้หน้าหน้านะ
น่ากิน
หน้าเอาเทลง
เฮ้ย
ลงไปปลาไม่กินด้วยกูว่าปลาโดนโดนไปตาย
เป็นไง
เคี้ยว
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
เฮ้ยเป็นไงล่ะ
อือหือ
อ่าตายตาย
อุ้ยอร่อย
เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดนตักเต็มเต็มดิ เฮ้ยอย่าเวอร์เวอร์เวอร์โอ้โห
อือหือ มันรสน้ำปลาคว่ำไงวะ
เป็นไง นึกอยู่ใช่ป่ะว่าจะชมคำว่าอะไร
มึงได้กินข้าวไหม
ให้ดูไม่อวยเกินไป
เอาไปสองคำเลยโคตรเฮีย
อ่า แค่
แต่ก็โอเคได้ได้
เออโอ้รับรองว่าเบิ้ล เบิ้ลได้นะเว้ย นี่
นี่
อร่อยเนี่ย
ได้ไหม
อร่อยจริง
อ่า
รับรองว่าซิ่ง
อ่านี่ผักบุ้งปลาป๋อง
ปลาบุ้งปลาป๋องนะอันนี้ไม่เคยกินมาก่อนเลยนะ
อืม
อ่า
แล้วก็ในหัวนี่อคติด้วยคิดว่ามันไม่เข้ากันด้วย
แต่แต่แต่ไม่เคยกินเหมือนกัน
อ่า
เฮ้ย เฮีย อร่อยเฉย
อ่า อ้าว
เฮ้ย
มันดี
แนะนำครับทุกคน
นี่
เฮ้ยมันเข้ามาก
อันนี้ของมึงเองเลยมึงพิจารณาเอาเอง ขอสองคำอ้าวขอสองคำมึงจะให้คำว่าอะไร
กินร้าน
เอาดีๆแล้วอ่ะถ้ามึงใส่หมูก่อนเลยนะ
อ่
ใช่จะ
มันจะ
า
ดีใช่ใช่แค่แค่แค่ผิดผิดหลักการเฉย
ดีกว่านี้เลย อันนี้ก็มีมันจะมีกลิ่นหมูนิดหน่อยอ่ะในตอนเนี้ย
อ่าอ่าใช่ใช่
ใช่มันต้องมี
ใช่ใช่มันมีกลิ่นหมูเพราะว่ามัน
มี มันใส่ที่หลังไง
ใส่ทีหลัง
ใส่หลัง
มึงต้องใส่ไปก่อนถ้าใส่ไปก่อนอ่ะกูบอกเฟี้ยวเลย
ไปพวกเราลุย
ลุย
เมื่อก่อนเธอและฉันเราต่างเป็นเพื่อนกัน ส่วนตัวเรานั้นเราเข้ากันได้ดี รู้ใจกันและกันความผูกพันล้น
เรากำลังมุ่งหน้าเดินทางไปไปวัดเดี๋ยวนี้เราจะไปวัด
ว่าอะไร
วัดแมนยู
มีเหรอหงแดงกูมีแต่เป็ดแดง
หงหงไอ้สัตว์
This song about life. Live your life. Have fun, fun. English. Yo, yo, yo.
ตอนนี้เรามาถึงวัดหงทองแล้วนะครับ นี่เลย นี่เลยวัดนี้ สวยมาก เพราะว่า อยู่ติดทะเลเลยเดี๋ยวเราจะไปดูกัน เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนไหว้ท้าวเวสสุวรรณก่อนก็คืออันนี้อยู่ที่อำเภอบางปะกงนะครับ วัดนี้ประวัติวัดนี้ก็คือ แบบว่าเขาสร้าง อยู่กลางทะเล
อืม
ยื่นออกไป มันจะเวลาน้ำขึ้นเนี่ย เวลาน้ำขึ้นจะเหมือนแบบว่าเหมือนวัดลอยอยู่บนน้ำ
ใช่เหรอ
ใช่ มันจะมีโบสถ์กับเจดีย์ที่อยู่กลางทะเล
นี่เราอยู่จุดนี้
นะจุดจุดนี้เราจะไปที่หน้าพระธาตุคงคามหาเจดีย์เบอร์อะไรเบอร์สองนี่อยู่นี่เออ
นี่เดี๋ยวเรา
แล้วก็โบสถ์เบอร์หนึ่งโบสถ์สดเอาเอาเลขก่อนเอาเลข เอาเลขเด็ด ท้าวเวส ได้เวลาแล้วครับ
แน่
เลขเด็ดนะฮะที่ทุกคนรอคอย
จดจ้องกันให้ดีนะ
ครับผมนี่เลยจัด นี่เลยเสด็จท่านนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็เดี๋ยวรอเลขนะครับสามเลขแน่
เซิน เรเกเรเกลำเพลิน ฟอนแล้วครับอีหลี งามคือดอกไม้ในสวน อบอวนกิน
นี่ครับกำลังขึ้นมากันที่ชั้นสองนะครับ
อะไรหลวงพ่อนั่งอยู่
ของ ฮะ อ๋อนี่ อันนี้ก็เป็นชั้นสองของ พระอุโบสถวัดหงส์ทองนะครับ เขาจะมีหุ่นปั้นเกจินะครับ โอ้ เดี๋ยวเป็นไรฮะอะไร เป็นไร
อยู่บ่ บ่ได้เพ้อพันนา ไอ้สิพาไปสวนสวรรค์
วัดหงส์ทองนะครับ นี่มาเที่ยวกันได้นะใกล้ๆกรุงเทพเลย
อ่า
ก็เขาบอกว่าเวลาน้ำขึ้นเนี่ยก็มองมาจะเหมือนแบบว่า เจดีย์กับวิหารอ่ะ
ลอยน้ำ
เหมือนลอยน้ำ สุดยอด
สวยนะที่เนี่ย
สวยมาก สวยจริงแล้วแบบสูงด้วยเลยยิ่งแบบดูว่าลอยน้ำได้
มอง เรามองแบบ
ยิ่งเห็นวิว ส่วนนี้ก็เป็นโบสถ์นะครับผมวิหารกลางน้ำนะครับผม สวยงามมากเดี๋ยวจะมีนะนะ เดินสะพานกระจก
อืม
แบบเดินลอยกลางน้ำและไอ้ไต
แต่กลัวความสูง
<laughs> ดูดิมันจะเป็นยังไง
ไหน
อะ
มา มาเร็วลูก
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
มามา เอาดิ มาดิ พี่มองทางนี้ โบสถ์อยู่ทางนี้
เออดู
วัดสวย
หวานสวย
เออ
เฮ้ยเรียกกระแทกทำไมน้องเดินดีๆ เออ
นี่มาเดินตรงกลางนี่
เฮ้ยตรงนี้แหละ
เดินตรงกลางนี่
ไม่จับไปด้วย
นี่ตรงกลางมันมี
วิธีที่จะไม่ให้กลัว
อ่า
เดินก้มหน้า
เดินก้มหน้า
เออ มันจะทำให้ไม่กลัว เนี่ยก้มหน้าว่าลอยอยู่กลางทะเลเนี่ย
เฮ้ย
นี่ฮะ ดูนะครับ สะพานกระจกนะครับ เดินชมวิวฮะ ถ้าเย็นกว่านี้นะ พระอาทิตย์แบบใกล้ตก จะยิ่งสวยกว่านี้นะครับ ดูดิ โอ้โห
อืมเหี้ย อืมหนาปักเลยเนี่ย
เฮ้ย แต่ตัวมึงหนักนะเว้ย
เออ
เอาไง เฮ้ย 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 ยังไง
เขาไม่กระแทกไม่เห็นป้ายเหรอป้าย
นำดิ
เออเดินมาเลย
เดินยาวเลย
โอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้
เฮ้ย เฮ้ย อย่าพูดคำหยาบ เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไรมันก็ลงน้ำเฉย
โอ้ย เฮ้ย เสียวว่ะ ตอนแรกที่กูเดินได้ รู้ไหมเพราะอะไร
อืม
เพราะกูจ้องแต่หน้าจอไง เพราะกูถ่าย กูเลยจ้องแต่หน้าจอไม่ได้
เฮ้ยหนา
สังเกตเลย
อย่างว่ากี่ชั้นเนี่ย
สามชั้น
เออ อะไร ช็อต
เออ
ช็อตเหรอ ดังแป๊ะเลยเมื่อกี้ ดังแป๊ะเลยไฟฟ้าสถิต <laughs> หุยตรงนี้ยิ่งเลยอะ ตรงนี้ยิ่ง ยิ่งยวด <laughs> อีกแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้สถิตละไฟทั่วละเนี่ย
โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ย
อะไร
โอ้ย โอ้ย
มานี่ไปเดิน
โอ้ย โอ้ย
คิดซะว่าคิดซะว่าเป็นเฮ้ยลงบ้านกันลงไปบ้าน
เนี่ยเขามามาที่หลัง
ลงบ้าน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 
มาถึงเราแล้ว
เฮ้ยลงบ้านลงบ้าน ลงบ้านลงบ้านลงบ้าน Сама шлейф, сама только шлейф.
ภาพวาดฝาผนังนะครับ เป็นจุด จุดเช็คอินนะครับ ของวัดหงส์ทองนะครับ
ไปจุดเช็คอินชุดใหญ่
เฮ้ยเหี้ย
อย่าร้องสิ
เข้าไป ตาเข้าไปดิ กูถือกล้องให้แล้วเนี่ย
ไม่เอาไม่ไปไม่ไปไม่ไป
เดี๋ยว
ไม่ไปไม่ไปไม่เอา
มาไม่ถึงนะเว้ย
ไม่ไม่เอ้ย
Same faces, same lazy cheer, just chilling here. Just chilling here. Ain't no end, it's clear we're just chilling here.
โอเคฮะ เลข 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 นะครับ
นี่ดูเลย สาม
จาก
ห้าแปด
อ่า ก็หรือถ้าใครเห็นเป็นเลขอะไรก็แล้วแต่คนเห็นนะครับ
อ่าผม
โอ้ ขอบพระคุณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะฮะ
ครับสามห้าแปด
คุณผู้ชม คุณผู้ชมฮะ จัด จัดได้จัดนะฮะอาจจะ
จัดได้จัดครับที่ไทยบ้าน
โอ้ย
Yeah. I woke up in the middle of the night and I noticed my girl wasn't by my side. Could have sworn I was dreaming for her, I was fiending, so I had to take a little ride. Backtracking on.
These few years trying to figure out what I do to make it go bad. 'Cause ever since my girl left me, my whole life came crashing and I'm so lonely. I'm Mister Lonely. I have nobody for my own. Oh, I'm so lonely. I'm Mister Lonely.